ทีละก้าวกับพระเยซู ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ลูกรัก ความหวังเป็นเหมือนเชือกทอง ที่ผูกมัดลูกไว้กับสวรรค์ เชือกนี้จะเป็นเหมือนเกราะประคองศีรษะของลูกให้ตั้งตรง แม้ขณะที่ลูกกำลังถูกโจมตีอย่างหนัก ด้วยการทดลองต่างๆมากมาย เราไม่เคยปล่อยลูกไว้ตามลำพัง เราไม่เคยปล่อยมือไปจากลูก แต่ถ้าไม่มีเชือกแห่งความเชื่อ ลูกจะคอตก อยู่ในอาการซึมเศร้า และเท้าของลูกก็จะสะดุด ในระหว่างเดินขึ้นสู่ที่สูงชัน ไปพร้อมๆกับเรา ความหวังจะช่วยยกมุมมองของลูกให้สูงขึ้น จากเท้าที่เหนื่อยล้า ไปสู่ภาพที่เต็มไปด้วยพระสิริรุ่งโรจน์ ภาพที่ลูกสามารถมองเห็นจากถนนหลวง ลูกรัก ลูกจะได้รับการเตือนให้รู้ว่า ในที่สุดแล้ว ถนนที่ลูกและเรากำลังเดินไป พร้อมๆกันนี้ คือถนนหลวงที่นำไปสู่สวรรค์นั่นเอง เมื่อลูกพิจารณาถึงปลายทางที่สว่างสดใส ความขรุขระหรือความราบเรียบของถนนข้างหน้า ก็แทบจะไม่มีความสำคัญอีกต่อไป เรากำลังฝึกลูก ให้มีหัวใจที่แน่วแน่ ในสองสิ่งพร้อมๆกันคือ การประทับอยู่ของเรา และความหวังในสวรรค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสวรรค์ โปรดทรงช่วยให้ลูกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวทางที่พระองค์ทรงวางไว้สำหรับลูก โปรดทรงช่วยให้ลูกกระทำตามหน้าที่ ในชีวิตของลูกอย่างครบสมบูรณ์ เพื่อลูกจะได้บรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ ที่เหมาะสมสำหรับลูกด้วยเทอญ ข้าแต่พระจิตเจ้า พระผู้เป็นที่รักแห่งวิญญาณ ลูกขอกราบนมัสการพระองค์ โปรดส่องสว่าง นำทาง เป็นพลัง และความบรรเทาของลูก โปรดตรัส และรับสั่งสิ่งที่ลูกต้องทำ ลูกสัญญาจะปฏิบัติตามพระประสงค์ทุกประการ และยินดีรับทุกสิ่ง ที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดแก่ลูก ขอเพียงให้ลูกทราบพระประสงค์เท่านั้น อาเมน
หนทางสู่แดนแห่งเมืองสวรรค์ เต็มด้วยขวากน้ำยากแค้นทรมาน แต่ปลายทางนั้น สุขสันต์เหลือที่ใครจะพันนา หนทางสบายจะนำชีวิต ไปที่มืดมิดไม่รู้เลือนลาง หมดทางความหวัง ชีวิตภายหน้า หาโศกตรง หนทางพระเจ้า มอบไว้ให้เป็นแบบอย่าง บนทางแห่งไม้กางเขนนั้นนำยังเกียรติมงคล ตลอดนิรันดร์ ขอพรเบื้องบนโปรดนำชีวิต ให้ลูกใกล้ชิดกับพระทรงธรรม ติดตามพระคริสต์สู้ทนลำบากจนสิ้นใจ หนทางพระเจ้า มอบไว้ให้เป็นแบบอย่าง บนทางแห่งไม้ กางเขนนั้นนำยังเกียรติมงคล ตลอดนิรันดร์ ขอพรเบื้องบนโปรดนำชีวิต ให้ลูกใกล้ชิดกับพระทรงธรรม ติดตามพระคริสต์สู้ทนลำบากจนสิ้นใจ